สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาพบกับโปรเสริมเน็ต ทรูมูฟเอซ แบบซิมเติมเงินสำหรับใช้กับซิมใหม่เท่านั้นนะคะ ใช้งานไม่อั้นไม่ลดสปีด วันนี้มีมาฝากหลายโปรนะคะ มีโปร ยี่สิบ เมก สิบห้า เมก และ สี่ เมกนะคะ โปรแรกที่จะนำเสนอก็คือโปร ยี่สิบ เมกนะคะ ค่าบริการอยู่ที่ สามร้อย บาทรวมภาษีแล้วนะคะ กดสมัครที่ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันเก้าเจ็ดสามหกดอกจันหนึ่งเจ็ดสามสามหกแปดเก้าเก้าสี่เหลี่ยมโทรออกค่ะ นี้ก็คือโปร ยี่สิบ เมกใช้งานได้หนึ่งเดือนก็คือ สามสิบ วันค่ะ เติมเงินต่ออายุทุก สามสิบ วันนานถึง หก เดือนนะคะ ต่อไปก็เป็นโปร สิบห้า เมกนะคะ ค่าบริการอยู่ที่ สองร้อย บาท รวมภาษีแล้วโปรนี้ใช้งานได้ หนึ่ง เดือนคือ สามสิบ วันต่ออายุอัตโนมัติทุก สามสิบ วัน นานถึง หก เดือนนะคะ กดสมัครที่ ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจันสองสองหนึ่งศูนย์ ดอกจันหนึ่งเจ็ดสามสามหกแปดเก้าเก้า สี่เหลี่ยมโทรออกค่ะ นี้ก็คือโปร สิบห้า เมก ใช้งานได้ สามสิบ วันค่ะ ต่อไปก็คือโปร สี่ เมกนะคะ ค่าบริการอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รวมภาษีแล้วนะคะ โปรนี้ใช้งานได้ สามสิบ วัน ต่ออายุอัตโนมัติทุก สามสิบ วันนานถึง หก เดือนนะคะ กดสมัครที่ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจันเก้าแปดห้าเก้า ดอกจันหนึ่งเจ็ดสามสามหกแปดเก้าเก้า สี่เหลี่ยมโทรออกค่ะ นี้ก็คือโปร สี่ เมกใช้งานได้ หนึ่ง เดือนก็คือ สามสิบ วันนะคะ สำหรับโปรเน็ต ทรูมูฟเอซ เฉพาะซิมใหม่ วันนี้ก็นำมาฝากแด่เพียงเท่านี้ก่อน โอกาสหน้ามีโปรใหม่ ใหม่ก็จะนำมาเสนอ ให้ทราบอีกนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ ที่ รับฟัง นะคะ สวัสดีค่ะ